แต่ถึงเวลาตัวเองเดือดร้อนไม่มีใครช่วยเลยอย่างเงี้ยหลายคนก็ตั้งคำถามคุณแม่คุณแม่ทำอะไรเหรออ๋อคุณแม่เป็นหมอดูแล้วคุณแม่ก็ช่วยบรรเทาทุกข์ให้กับคนอื่น
สวัสดีตอนเช้าวันที่ 28 ค่ะ 28 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ
คุณแม่ดูดวงตัวเองเหมือนกันคุณแม่บอกทั้งดวงแม่ดวงลูกเหมือนกันเลยเป็นราหูเสวยพระเสาร์แทรก
<laughs> พ่อรัก <laughs> เดี๋ยวปลุกพ่อมากินนม
ลูกชายก็โดนราหูเหมือนกันแต่ยังไงก็แล้วแต่แม่บอกเดี๋ยวมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
นี่นมพ่อ
ราหูอม
ถูกราหูอมทั้งแม่ทั้งลูกเลยอ่ะ
ก็จะมืดอย่างนี้ใช่ไหม
จ๋ากินนมนะ
แต่แม่เชื่ออย่างนี้นะคะว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้ลูกชายจะได้รับการประกันตัวออกมาเพราะคิดว่าศาลน่าจะให้ความยุติธรรมแล้วก็อีกสไตล์หนึ่งคือสไตล์การแต่งตัวของแม่เมื่อวานนี้ก็มีการพูดถึงด้วยคือลักษณะเหมือนไม่แคร์สื่อแล้วก็มีการเปรียบเทียบกันไปว่าเอ้ยแม่แต่งตัวคล้ายๆคุณลีน่าจัง
เออ
สวัสดีค่ะ
เออคือแม่เป็นคนแต่งตัวสวยแม่เป็นคนแต่งตัว match และแม่จะแต่งตัวตามสีวัน
สีสดใส
ถูกต้องนอกจากเสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยหรือเครื่องประดับที่ติดอยู่บนศีรษะแล้วเนี่ยนะคะเรื่องกระเป๋าคุณแม่ก็ต้องถือให้ตรงกับวันด้วยนะอย่างถ้าเป็นสีแดงกระเป๋าคุณแม่ก็จะแดงถ้าเป็นสีน้ำเงินสีฟ้าสีเขียว
เท่าไหร่
สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าค่
คือแต่งตัวตามวันคุณแม่มีความสุขแบบนั้น
วันที่โดนจับใส่สีเหลืองเลย
ะ <laughs>
ใช่
ใช่ไหม
ก็ไม่คิดว่าจะแบบไม่ได้กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคุณแม่บอกอย่างนี้ด้วยนะบอกที่ต้องแต่งตัวตามสีวันเนี่ยเพราะว่าอะไรคือจะได้กลับบ้านทุกวัน
อืม ครับ
แม่บอกอย่างนี้นะคะแม่จะใส่เสื้อตามสีวันต้องสวยไว้ก่อนแล้วก็บอกว่าชุดที่ใส่อยู่ไม่ใช่ชุดสีฟ้านะชุดเมื่อวานแม่บอกว่าเป็นชุดสีเขียวเหนียวซับมันก็มีประเด็นที่คนก็พูดถึงบอกมันสีอะไรกันแน่
เดี๋ยวพ่อจะดื่มนมนะคะโอ๊ย
อืม
แล้วก็พูดไปถึงว่าเอ๊ะการมองผู้สูงอายุนี่คือการมองเห็นนะคะก็จะมองสีฟ้ากับสีเขียวคือใกล้เคียงกัน แม่บอกเนี่ยคุณจูนดู
อืม
ชุดที่แม่ใส่อยู่เนี้ยไม่ใช่สีฟ้านะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
อันนี้เป็นสีเขียวเหนียวซับคุณจูนว่าเป็นสีอะไร
อืม
คุณจูนว่าเป็นสีอะไร
ทำอะไรอยู่คะ
เขียวน้ำทะเลอะไรเงี้ย
ทานข้าวเช้ากันหรือยัง
ไม่รู้จริงๆ
เขาแบบ
สีเหมือน turquoise อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรคือจะใส่สีอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่สายตาการมองแล้วกันแต่แม่สวยทุกชุดเลยจริงๆนะคะ
สวย
ใช่
ครับ
เอาไปกันต่อเนาะเมื่อวานนี้ค่ะนักข่าวไปที่บ้านของเจ๊น้อยนะคะอยู่ที่ซอยพญานาคที่ราชเทวีกรุงเทพมหานครนี่ลักษณะบ้านของคุณแม่นะคะ
พ่อนอนอยู่ตรงนี้ พ่อนอนอยู่ พ่อนอนอยู่นะจ๊ะ
แล้วก็ไปคุยกับนายแว่นนายแว่นนี่เป็นเพื่อนบ้านนายแว่นให้ข้อมูลมาบอกว่าคุณแม่ของคุณสามารถเนี่ยอยู่ห้องเช่าที่นี่เป็นห้องเช่านะแม่เช่าอยู่มาเกือบ10 ปีแล้วและคุณผู้ชมเชื่อไหมแม่ค้างค่าเช่าห้องอยู่200,000 กว่าบาท แล้วก็ไม่เคยเห็นคุณสามารถแวะมาที่นี่สักครั้งนี่แม่เป็นหมอดูค่ะแม่ก็จะมีแท่นบูชาอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยนี่คืออาชีพหลักนี่คือห้องของคุณแม่นะคะถามว่ามีคนมาดูดวงกับคุณแม่เยอะไหมมีเข้ามาที่ตำหนักคุณแม่เนี่ยเยอะตำหนักคุณแม่ก็จะอยู่บนชั้นลอยของห้องนอนเนี่ยนะคะ
สวัสดีค่ะ พ่ออยู่นี่
คือทุกๆวันเนี่ยเพื่อนบ้านบอกกลิ่นธูปกลิ่นเทียนลอยลงมาแล้วเขารำคาญคนข้างบ้านเนี่ยเขารำคาญถึงขั้นแบบเขาก็บอกว่าบางครั้งก็ต้องเผาพริกเผาเกลือให้กลิ่นมันตีขึ้นไป
อืม
เพราะไม่อย่างนั้นกลิ่นมันฟุ้งมากแล้วก็พูดถึงประเด็นการแต่งตัวแม่เขารักสวยรักงามชอบแต่งตัวคล้ายๆลีน่าจังแต่ฐานะไม่ได้อู้ฟู่เพราะถ้ารวยจริงไม่มาเช่าห้องแล้วก็ค้างค่าเช่าอยู่แบบนี้หรอก
สวัสดีค่ะ <coughs>
อ่ะอันนี้ก็ว่ากันไปเป็นประเด็นข้างเคียง
อืม
หลังจากคุณแม่คุณสามารถได้รับการประกันตัวก็เข้ามาบ้านกลับมาบ้าน แล้วก็ไม่ได้พูดจากับใครเลยนะคะ
นะคะ กินนม
อืม
ส่วนสามีของเจ๊น้อยเนี่ยก็มานั่งปรับทุกข์กับเพื่อนบ้าน ว่าเจ๊น้อยเนี่ยถูกนักการเมืองฝั่งตรงข้ามของลูกชายกลั่นแกล้ง
อืม
แล้วก็เชื่อว่าอาจจะมีคนหมายหัวกันเอาไว้เยอะ
เดี๋ยวกินนมนะขึ้นมากินนมนะ
ครับประเด็นต่อไปดีกว่าท่านผู้ชมเมื่อวานนี้พี่เดกับคุณศิระเจนจาคะใช่ไหมต่อหน้าสื่อมวลชนพี่เดสัมภาษณ์ไปก่อนครับหลัง
อืม
ค่ะ
จากนั้นนักข่าวถามคุณศิระเจนจาคะ
อืม
คนเคยอยู่พรรคพลังประชารัฐปัจจุบันลาออกมาแล้วนะครับนักข่าวถามว่ากรณีพูดถึงคุณสามารถคุณจ๊อบสามารถกับพปชรเนี่ยจนกระทั่งถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะคุณศิระคุณเสียมารยาทหรือเปล่า
อืม อืม
คุณศิระเลยสวนเลยนะครับเมื่อวานนี้ฮะท่านผู้ชมบอกว่าเรื่องนี้ไปทำให้พรรคพลังประชารัฐเสียหายตรงไหน และคนที่ผมพูดถึงก็เป็นเสียงจากคนในป่า คนในป่ามีประเด็นเกี่ยวกับนายสามารถ ผมก็ไม่ได้ระบุว่าเขาโทรศัพท์มาให้ช่วยนายสามารถในแบบไหน
กินนมนะ
คุณศิระบอกต่อนะครับ บอกว่าคนในป่าร้อนตัวหรือเปล่า กลัวเรื่องจะไปถึงเขาไหม คุณศิระบอกต่อนะครับว่าคนในป่าเนี่ยเป็นเทวดา เมื่อก่อนเนี่ยนะโอ้ฤทธิ์เยอะเสกอะไรก็ได้ในประเทศนี้แต่ตอนนี้คุณศิระบอกว่าอิทธิฤทธิ์เสื่อมแกบอกอย่างนั้นนะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวพ่อจะทานนมนะคะ สวัสดีค่ะ
คลายไปแล้วทีมข่าวเราก็เลยบอกว่าคุณศิระบอกใบ้หน่อยได้ไหมว่าคนในป่าที่กำลังพูดถึงนั่นคือใคร
ถ่ายพ่ออยู่นะถ่ายยูทูบ พ่อกินนมนะ
ค่ะ
คุณศิระบอกแค่ว่า
กินหลังนะ
ไม่รู้ ไม่รู้ คุณศิระก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้จริงๆ
ก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะ
ไม่ทราบเหมือนกันก็เขาไม่รู้อ่ะ
อ่า อ่า
พี่เดว่ายังไงครับบ้างครับพี่เดนั่งอยู่ข้างๆสะดุ้งเลยนะพี่เดทักทันทีครับบอกว่าไอ้ไม่รู้ไม่รู้คือใครระวังจะติดคุกเอานะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
คุณศิระก็เลยสวนเลยบอกว่า
เดี๋ยวพ่อจะดื่มนมนะคะ
ก็ผมไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะ
อ๋อ
ดูเหตุการณ์ช่วงนี้ครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนเขาเสกอะไรก็ได้เทวดา คนนี้นะเสกอะไรก็ได้นะในประเทศนี้ นะครับ แต่ตอนนี้ก็
นี่ขวดนมพ่อ
ถ้าสมมติเขามีอิทธิฤทธิ์เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยก็คงไม่ต่อสายให้คนอื่นช่วย อิทธิฤทธิ์ก็สูญคลายไปแล้วนะครับ
พอจะใบ้ชื่อเทวดาคนนี้ได้ไหมครับ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้
แสดงว่าไม่รู้จริงๆไง
ไม่รู้จริง
ทำไมไม่รู้อ่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่รู้
เนี่ย
เป็นนักการเมืองด้วยกันนะครับเราพอดี
ทานข้าวเช้ากันยัง
แบบ
แต่คุณยังยืนยันว่าคุณไม่รู้ว่าเป็นใครนะ
คะ
ไม่รู้
ไม่ผมไม่ห่วงคุณไง
ไม่รู้
คือแล้วเดี๋ยวก็ไปติดคุกกันหมดทุกคน
คือถามว่า เราไม่ได้ระบุชื่อคนในป่าไหน
อืม
ทำไมต้อง
หิมพานต์ว่ะ
ถึงบอกว่าทาง พรรคประชารัฐถึงได้ออกมาทั้งท่านพลเอกวิทย์ทั้งท่านอาจารย์ไพบูลย์ซึ่งเป็นพี่ชายผม
อืม
นะครับ ออกมา ถามว่าผมไม่มีใบอนุญาต
ก่อนหน้านี้คุณศิระก็ถอดหลวงพ่อไปแล้วนี่นะ
เอ่ออุ๊ย
สร้อยหลวงพ่อป้อมอ่ะ
ตอนนั้นขึ้นคอเลยแล้วยังโชว์นักข่าวเลย
แต่ตอนนี้คุณศิระบอกว่าเสียงคนในป่าเนี่ยผมไม่รู้จริงๆว่าเป็นใคร
นมพ่อ
อ่า
ว่ากันไปครับ
อ่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราพักกันครู่เดียวค่ะและช่วงหน้ากลับมานะคะจะมาตามต่อเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ คนร้ายบุกยิงชาวบ้านเสียชีวิตทั้งหมด 3 ศพก่อนจะหลบหนีข้ามจังหวัด
นี่นมพ่อ
ล่าสุดยังจับไม่ได้นะคะ และทางด้านของภรรยาเองออกมาเปิดเผยว่าผัวยังขู่ฆ่าอีกหลายคน เดี๋ยวกลับมาติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันค่ะ
ไม่มาวัน
น้ำพริกปากท้องอร่อยถึงใจ กินกับอะไรก็ฟิน
จ้า ตื่นหรือหลับ
แค่สแกนแห่งความสุข
สวัสดีค่ะ
Festival อร่อยเนื้อฉ่ำๆหมดชีสเยิ้ม
นี่พ่อ
เริ่มต้นเพียงชิ้นละ 99 บาท วันนี้ถึง 14 มกราคม 2568 ที่แมคโดนัลล์
ไม่ได้ออกแดดผิวก็ยังคล้ำเสีย Nivea Extra Bright มีวิตามินซี
สวัสดีค่ะ
40 เท่าและเปปไทด์ complex ช่วยเสริมประการผิวให้ดูแข็งแรง
พ่อดื่มนมนะคะ
ผิวดู glow ใส Nivea Extra Bright Skin is for radiance Nivea is for skin นางแบบพร้อมค่ะ คันคันคัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ดราม่ามาชัวร์เลือกใช้เพียง48 ชั่วโมง Each Cream ใหม่ซุปเปอร์วิตามิน 10 เท่าช่วยปกป้อง
พ่อยังไม่ลืมตาเลย
ดราม่าปัญหาความคัน
พ่อยังไม่ลืมตาเลย
ซอยพวกคุณโตมากับกล่องนี้แช่กล่องนี้ยังดื่มกล่องนี้ทุกเวลาเพราะเราโตมากับแลคตาซอยแลคตาซอยอร่อยคุ้มค่า
ยาหม่องตราถ้วยทองใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ
เดี๋ยวพ่อจะดื่มนม
แมลงสัตว์กัดต่อย วิงเวียนหน้ามืดทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองทาถูง่ายๆได้ทุก
อุ้ยโกกระเดื่อง
ยาหม่องตราถ้วยทอง
อุ้ยมีโฆษณา
ได้เวลาเข้าครัวหาของอร่อยๆกินกันแล้วครับ จะเสียเวลาทำไมคะพ่อ
พ่อจ๋า
เรามีน้ำพริกปากท้องน้ำพริกที่อร่อยเด็ดถึงเครื่องแบบต้นตำรับมีให้เลือกถึง3รสชาติ
ตาลืมตา กินนมนะ กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
รสปลาช่อนต้มยำหอมใบมะกรูดเปรี้ยวถึงใจแซ่บถึงรสต้มยำ
พ่อกินน้ำก่อนนะ นะ กินน้ำนะ
รสปลาช่อนไข่เค็มหอมมันกลมกล่อมอร่อยนัวจนหยุดกินไม่ได้
พ่อจ๋ากินน้ำนะ
และปลาสลิดต้นตำรับหอมสมุนไพรชิ้นปลาเต็มคำ
เดี๋ยวต้องเอา พ่อหลับหรือตื่นเนี่ย กินนมนะ
น้ำพริกปากท้องกระปุกนี้เราคัดสรรปลาช่อนตามตำรับอำเภอวิเศษชัยชาญที่มีเนื้อแน่นรสชาติหวานมันไม่มีกลิ่นดินและไม่มีกลิ่นคาวจากเกษตรกรท้องถิ่นขั้นตอนการผลิตผ่านกรรมวิธีการปรุงอย่างพิถีพิถันคลุกเคล้ากับเครื่องสมุนไพรที่ผ่านการคั่วอบจนได้น้ำพริกรสจัดจ้านที่ไม่เหมือนใคร
กินนมนะ กินน้ำก่อน อุ้ย โอเค ว่าจะดื่มนมนะ เอามือถือขวดอ่ะ เอามือถือขวดเอามือถือขวด
ไงดีอะสิ โอเคอร่อยอร่อยค่ะอร่อยหมดเลย
โอ้อันนี้อร่อยมากเลยครับผม
มือถือขวด
ส่วนตัวชอบรสต้มยำ
ขวดเล็กวันนี้เอาขวดเล็กวันนี้ขวดเล็ก วันนี้ขวดเล็ก
น้ำพริกปากท้องรสปลาช่อนต้มยำปลาช่อนไข่เค็มและปลาสลิดต้นตำรับทั้ง3 รสชาติไม่อมน้ำมันกรอบอร่อย คุณภาพคับปริมาณ น้ำพริกปากท้อง
สวัสดีค่ะ
กินกับอะไรก็ฟิน
พ่อจะดื่มนม
3 รสชาติปลาช่อนต้มยำปลาช่อนแช่เย็นและปลาสลิดต้มยำ1กระปุก 250 กรัม ราคา 299 บาท โปรโมชั่นพิเศษในช่วงเปิดตัวเซ็ต4กระปุก จากราคา 1,196 บาท พิเศษจ่ายเพียง 990 บาทเท่านั้น สั่งซื้อสินค้าโทร 1214 หรือสแกน QR code ที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับ
ลืมตาดิ
ถ้าเรายังไม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม
ลืมตาดิ
การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น พวกเราจึงเริ่มแล้วตอนนี้ โดยการมีส่วนร่วมลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพื่อโลกที่น่าอยู่ของทุกคน พลังงานอัจฉริยะเพื่อสังคมไร้คาร์บอน
พ่อดื่มนมนะคะ
PEA
การซักผ้า
ขอให้คุณตาแข็งแรง ขอบคุณค่ะ
108ช็อป3แจ๋วแจ๋ว1ขาวแจ๋ว2สะอาดสดใสแจ๋ว3หอมหอมผงซักฟอก108ช็อป3แจ๋วถูกและดีมีในโลก
ผิวดูกระชับชุ่มชื้นขึ้นในข้ามคืน ใหม่ Pond's Age Miracle Night Serum ผสานส่วนผสมเพื่อผิวดูอ่อนเยาว์ Hexyl Retinol เข้มข้นสูงสุดจาก Pond's ลดพลังช่วยฟื้นบำรุงผิวในข้ามคืน
เก่งจังโอ้
ช่วยลดเลือนริ้วรอยจุดดำผิวดูกระชับ Pond's Miracle Open
สวัสดีค่ะ เก่งจังเลย
ใช้ไม้ทุบ
คุณพ่อคนหล่อเก่งจัง เอ้ยกินนม
ได้แล้วอะ ข้าวหลามนะใช้ไม้ทุบแกะกินได้แล้วเหรอ ใช่ ไม่ต้องผ่าเพราะมันคือข้าวหลามกระบอกจิ๋วค่ะ
จะได้ยินเสียงทีวีด้วยนะคะ เพราะเปิดทีวี
40 นาทีนะคะ ปากท้อง
<laughs>
และตะซอยงาดำเข้มโปรตีนจาก
อ่า
plant-based ประโยชน์ และตะซอยงาดำหอมงาดำอร่อยมาก เชื่อไหมครับ ผมดูหนุ่มขึ้นได้ภายใน
ดีขึ้นยัง
15 นาที
โอเคนะกินต่อ
โดยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน
ครึ่งขวดละครึ่งขวดละ อันนี้ใส่ขวดเล็กให้
ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
อันนี้ใส่ขวดเล็กให้พ่อ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
อันนี้ใส่ขวดเล็กให้พ่อเอ้
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ยครึ่งขวดละ
อะไรมาดูดีจังเลย
เพราะเจ๊ใช้ Dreamy Dreamer Milk Egg Cream มีส่วนผสมนมผงจากนิวซีแลนด์
เออ เก่งจัง
อัปเกรดเมนูนมหลากหลายให้อร่อยดูดี
จะหมดขวดละหมดขวดละโอ
เข้มข้นหอมนม้ชัน Dreamy Dreamer Milk Egg Cream
สวัสดีค่ะ อืม
ตำรวจกลับมา เช้านี้ในคุยข่าวเช้าก็มีการขยายข่าวกันไปแล้วนะครับ ความคืบหน้าท่านผู้ชมครับ จากกรณีที่นายสามารถหรือว่านายมั่งนะครับที่หนองบัวลำพูเกิดอาการเครียด
เออเก่งจังจะหมดขวดแล้วจะหมดขวดแล้ว จะหมดขวดแล้วเออเก่งมากเลยขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะขอบคุณมากค่ะ
แค้น และก็คลั่ง เอาอาวุธปืนครับยิงชาวบ้านตายไป 3ศพด้วยกันนะครับซึ่งตำรวจขอศาลอนุมัติหมายจับทันทีในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงรวยทุกท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ
และพรบ อาวุธปืน ข้อหานี้คือชรบครับเพื่อรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านเป็นศพที่3กำลังกวาดถนนอยู่ยิง3นัดเลยนะเพราะเคยเป็นคู่อริกันมาก่อนท่านผู้ชมครับ
อืม เอ้ยจะหมดขวดแล้ วเออเก่งเก่งเก่ง
ตอนนี้เมื่อวานนี้ครับเจ้าหน้าที่ตามล่ากันทั้งวันเนี่ยยังจับไม่ได้นะครับ
อืมโอ้ยหมดขวดแล้วโบเบ
การกระจายกำลังปิดล้อมตามจุดต่างๆที่มีเบาะแสครับหนึ่งในเบาะแสให้ข้อมูลมานะครับว่านายสามารถหรือว่านายมั่งเนี่ย
โบเบหมดขวดแล้ว <laughs> เก่งจัง พ่อดื่มนมหมดขวดแล้ว
ขี่รถมอเตอร์ไซค์นะมุ่งหน้าไปที่วัดอูคำเป้ที่อำเภอเฮราวัณจังหวัดเลย แม่ครัวในวัดครับเล่าให้ฟัง
นี่นะ ได้กินน้ำอ่ะถือขวดน้ำโอ้
บอกได้เจอนะ ตะลุงคนนี้เดินเข้ามาในวัดในสภาพที่หิวโซมาเลยมาขอข้าววัดกินแล้วก็นั่งกินข้าวในโรงครัวแต่ลักษณะการกินเนี่ยผิดปกติ
ยขวดน้ำนะ อืม เดี๋ยวกินยา
รีบกินเหมือนจะรีบไปอะไรแบบเนี้ยพอกินเสร็จปั๊บล้างไม้ล้างมือแล้วเดินเข้าป่าหายไปเลย
คือจริงๆแล้วเขาได้เบาะแสด้วยนะคะ
กินยากับกล้วย
บอกว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยแหละค่ะมากรอกน้ำที่โอ่งบริเวณที่พักสงฆ์ชายเขาภูกระแตภูกระโจมนะคะ
ก็จะกินยากับกล้วยนะคะ
อยู่ที่หนองบัวลำพูนั่นแหละค่ะ แล้วพระที่ไปเห็นก็คือพระบุญรวยเหลืองสว่างนะคะท่านเล่าให้ฟังค่ะบอกตอนบ่ายสองท่านก็นั่งสาวฟืนอยู่ที่ศาลาแล้วก็เห็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยแหละค่ะเดินป้วนเปี้ยนอยู่ที่โอ่งน้ำข้างกุฏิแล้วก็พูดพึมพำอยู่คนเดียว
อ่ะ กว้างๆ กว้างๆ กว้างๆคำใหญ่คำใหญ่
จากนั้นก็เอาขวดน้ำมากรอกน้ำก่อนจะเดินลัดเลาะบริเวณชายป่าแล้วก็หายไป
โอ้
คือเขาไม่ได้เดินมาพูดมาจาด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็มีอีกเบาะแสหนึ่งแจ้งอย่างนี้ค่ะ ว่าเห็นคนที่ก่อเหตุอยู่ฝั่งตรงข้ามหอกระแต จุดที่มากรอกน้ำบริเวณที่พักสงฆ์อะค่ะ
ด้วยเก่งมากเลย
คนที่เก็บเกี่ยวอ้อยอะเขาไปเจอผู้ชายคนนี้คล้ายๆกับคนที่ก่อเหตุนั่นแหละค่ะ เดินมุ่งหน้าผ่านไร่สวนของชาวบ้านไปทางอำเภอศรีบุญเรือง
อื ม
ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่
อืมหมดยัง
พุ่งเป้าการค้นหามากที่สุดนะคะ
เดี๋ยวดิหมดยังอ้าปากอ้าปาก
โดยได้มีการเอาโดรนที่สามารถจับความร้อนได้มาบินค้นหาผู้ต้องสงสัยในจุดที่สงสัยบริเวณภูกระแตภูกระโจมตั้งแต่ตอนเย็นถึงตอนค่ำแต่ว่ายังไม่เจอตัวค่ะ
อ้าปาก อีกหน่อยหนึ่งป่ะ อ่ะกลัวกลัวปาก
ใช่ครับเมื่อวานนี้ท่านนายอำเภอบอกว่าใช้เจ้าหน้าที่ประมาณ300คนนะครับปิด
โอเคโอเค
ตั้งจุดสกัดก่อนแล้วปิดล้อมภูเขานะครับประมาณสักบ่ายสามได้ซึ่งตำรวจเองและเจ้าหน้าที่ต้องระมัดระวังอย่างสูงนะครับเนื่องจากว่ามีข้อมูลจากคนสนิทของนายสามารถว่าเขาพกปืนไม่ต่ำกว่า 2กระบอกนะ
อืม เอ๊ะชูสองนิ้วหน่อยอ่า อ่า
ทั้ง11 มม.แล้วก็ปืนลูกกรดด้วยแล้วก็มีความช่ำชองนะครับในเรื่องของการเดิน้ป่าเพราะว่าเคยเป็นพรานป่ามาก่อนเป็นอดีตช่างกออ้อยด้วยสุรามีความชำนาญ
อืม พ่อดื่มนมเสร็จแล ว อาหาร <laughs> มื้อเช้าพ่อกินนมนะคะ
นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่มีการตั้งจุดสกัดบริเวณถนนเอาไว้หมดแล้วปิดล้อมพื้นที่กระชับพื้นที่เอาไว้ส่วนชุดลาดตระเวนเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวนะครับเพราะว่ามืดแล้วยิ่งอันตรายเดี๋ยววันนี้คงจะเปิดปฏิบัติการตามล่าตัวในสามารถกันต่อ
ตอนเช้าพ่อกินนมนะคะ อืม อืมโอ้ยตาโตหล่อจังตอนนี้มันถ่าย ไลฟ์สดอยู่
จุดที่ต้องระวังตามมานอกจากจุดนี้แล้วครับถ้าหลุดจากจุดตรงนี้ไปได้เป้าหมายที่นายสามารถจะไปคืออุดรธานี
<laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากค่ะ
เขาต้องการจะไปฆ่าล้างโคตร ท่านผู้ชมฮะถ้าใครเจอนายสามารถนะครับแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะครับ
<laughs> ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ
ค่ะยังถือได้ว่าเป็นบุคคลอันตรายและต้องมีอาวุธไปด้วยนะคะขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะติดตามความคืบหน้าได้ในทุกช่องข่าวเลยทางช่อง 8ของเราจะรายงานให้ทราบกันนะคะนี่คือโฉมหน้าของคนที่ก่อเหตุนะคะ
สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ ขออนุญาตลงไลน์นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ <laughs>